พระเอกหมากปริญยอมชิดซ้ายให้หนุ่มโบธนากรเป็นพระเอกของฉากนี้ไปเลยค่ะ เพราะนอกจากลงทุนติดหนวดเคราตึงหน้า สวม character เป็นตี๋ใหญ่จอมโจรในตำนาน โจรตัวจริงในละครปัญญาชนก้นครัว ให้แก๊งหมากคิมเบอร์ลี่ เกลเวธกาและพี่ไก่สมพล ตามไล่ล่าจับตัวแล้ว ยังเป็นตี๋ใหญ่ที่สร้างเสียงหัวเราะให้ได้ท้องแข็งที่สุดค่ะ สังเกตได้จากการหลุดหัวเราะ และยิ้มไม่หุบของทุกๆ คนในกองถ่าย รวมไปถึงผู้จัดแอนทองประสม เรียกว่าผ่าน QC นางเอกขั้นเทพแบบนี้แล้ว ต้องไม่ฮาธรรมดาแน่นอนจริงไหมล่ะคะ
การวิ่งไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือบิ๊กแล้วก็หนวดนี่แหละครับ มันคันนะครับ แล้วก็ผม
แล้วก็ต้องทำเสียงไงนะ
นี่ใหญ่มาก
คือเป็นตี๋ใหญ่โจรดูโหดหน้าตาดูโหดแต่ว่าเสียงดูกระจอกมากเลยครับ
วันนี้เราก็มาจับตี๋ใหญ่ เราก็เลยต้องปลอมตัวด้วยค่ะกลัวว่าเขาจะจำได้ก็เลยต้องปลอมตัวเป็นคนท้องค่ะ
นี่ก็เป็นคนท้อง
เป็นเด็กแว้นท้อง
ใช่ นี่เป็นไรครับแล้วเกลครับ
นี่ก็ เป็นสาวโรงงานค่ะ
มันเด็กช่างกลเลยนะจริงๆแล้ว
สนุกมากค่ะฉากนี้ก็อยากจะฝากด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็เต็มที่กันหมดเลย
อืม